สามห้าจุดห้า
ยอมรับไหมครับ ยอมรับเนาะ
วัดอุณหภูมิได้สามสิบหกจุดห้า วัดอุณหภูมิได้สามสิบหกจุดห้า
เพื่อที่จะไปทำงานที่กรุงเทพ โดยไม่มีผู้นำพา
สามสององศาครับ สามหกจุดหนึ่งครับ สามสิบหกจุดหนึ่งครับ
ก็ตามที่ ในฝั่งประเทศเพื่อนบ้านนั้นมีสถานการณ์การการสู้รบกันภายใน ก็แล้วกับกับประกอบด้วย ปัญหา โรคติดต่อนะโควิด สิบเก้า เนี่ยทำให้ฝั่งประเทศเพื่อนบ้านก็มี การไม่มีงานทำแล้วก็ต้องบางส่วนก็หนีภัยจากการสู้รบหนีภัยจากการถูกเกณฑ์ไปเป็นทหาร ก็ มีความต้องการที่จะข้ามมา เพื่อมาหางานทำในในประเทศของเรา นะครับก็ตอนนี้สถานการณ์ค่อนข้างหนักค่อนข้างหนักคือตามแนวชายแดนเนี่ยมีการลักลอบ หนีข้ามกัน ทุกทุกวันเผลอปุ๊บข้ามเผลอปุ๊บข้ามมีมีตลอดทั้งกลางวันกลางคืน ก็ตอนนี้สถานการณ์ชายแดนก็ กองกำลังผาเมืองโดยหน่วยเฉพาะกิจกรมม้าที่สามก็ ให้ความสำคัญเรื่องในเรื่องของการหลบหนีเข้าออกนอกราชอาณาจักรโดยผิดกฎหมายเป็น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 หลักอยู่แล้วนะครับเพื่อป้องกันในการนำโรคติดต่อเข้ามาด้วยก็วางกำลังตรึงแนวชายแดนโดยเฉพาะด้านอำเภอแม่สายและอำเภอแม่ฟ้าหลวงครับ ในภาพรวมของสถานการณ์ยาเสพติดผมถือว่ายังมีความรุนแรงอยู่นะครับในเรื่องของการจะนำเข้ามาภายในราชอาณาจักรนะครับเพราะว่าแหล่งผลิตมันอยู่อยู่ใกล้อยู่ใกล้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 บ้านเรานะครับแล้วก็เป็นเส้นทางที่สั้นที่สุดที่ จะลำเลียงเข้าสู่ ประเทศของเราแล้วก็นำไปออกส่งออกไปประเทศที่สามนะครับเป็นเส้นทางระยะสั้นที่สุดเพราะฉะนั้นสถานการณ์ยังยังคงความรุนแรงอยู่นะครับในในสถานการณ์ยาเสพติดปัจจุบันนี้ ตอนนี้ต้องแยกแยกแยกถ้ายาเสพติดเนี่ยจะจะมาหลายรูปแบบนะครับหลายรูปแบบถ้าหลบหนีเข้าเมืองก็จะอีกอีกอีกรูปแบบหนึ่งหลบหนีเข้าเมืองส่วนใหญ่จะ มาสองทางข้ามน้ำแล้วก็มีคนมารับแต่มาเยอะมาเยอะมาครั้งละ สิบคนยี่สิบคนสามสิบคนที่เราเคยจับได้นะครับ แล้วก็ แต่ถ้าเป็นยาเสพติดก็จะมาเป็นหลักสิบคนแล้วก็ลักษณะการเดินการเข้าการ เคลื่อนที่อะไรจะแตกต่างกันอย่างอย่างอย่าง สามารถแยกออกครับแยกออกได้